สวัสดีจ้า วันที่ 5 ของการกักตัว ข้อยก็ย่างอยู่ในบ้าน แล้วก็ออกมานอกบ้านหน่อยหนึ่ง ข้อยใจสิขาดเด้ อึดอัด ยามใดสิครบมื้อ อีก 10 มื้อ อีก 10 วัน 10 มื้อ อีก 10 มื้อจ้า โดนอยู่เด้ 10 มื้อ 10 มื้อนี่โดนสำหรับข้อยอยู่นะ โดนอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ โดนอยู่นะ โดนก็คือนาน สำบายดี สวัสดี นึกข้อยสิลากเอาขยะไปทิ้ง ขยะไปทิ้ง ก็จะใช้วิธีลาก ข้อยสิลากเพราะหยัง เพราะว่าข้อยให้มันค่ำมื้อค่ำเว็นไป มื้อที่ 5 แล้ว อยู่บ้าน อยู่ในบ้านแล้วก็ย่างวนกินนอน นอนก็นอนเทื่อเดียว ตอนค่ำเลย ก็ใช้ชีวิตอยู่จั่งซี้ ทิ้งขยะก่อน วันนี้มีขยะ แล้วก็จะไปทิ้งกระดาษ ทิ้งกระดาษ กระดาษ เอาแนวลากของลูกมาลาก ทิ้งกระดาษ ล้างสิ หาแนวเฮ็ด ออกนอกบ้านหน่อยๆ ก็ยังดี ทิ้งขยะ อันนี้ทิ้งฟรีจ้า ทิ้งขยะ ทิ้งฟรี ขยะ อันนี้คือขยะกระดาษ มื้อนี้ข้อยกักตัวมื้อที่ 5 ตั้งแต่รู้ข่าววันอาทิตย์ ก็เริ่มกักตัววันจันทร์ ก็ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ได้รับข่าว ข้อยย่างมาทิ้งกระดาษ ทิ้งกระดาษ อันนั้นลากลูก คิดว่าลูกนั่งอยู่หั่นน่ะนะ ลากเล่น อยู่ในบ้านหลายก็ฟุ้งซ่าน อีก10 วันจ้า อีก10มื้อ อีก10มื้อจ้า อีก10มื้อนี่โดนอยู่ได้สำหรับข่อยนี่ ข่อยถือว่ามันโดนเด้ โดนหรือนานมากนะ ส่วนสิค่ำมื้อค่ำเว็น ก็ แล้วข่อยสิลากมันนำเฮ็ดหยังมันนี่ มันก็ย่างวนกลับ กินนอน เขี่ยโทรศัพท์ กินนอน เขี่ยโทรศัพท์ มีอยู่เท่านี้ เดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งไปรษณีย์ว่ามีไปรษณีย์มาบ่ ไม่มาก็ดีนะ เพราะไม่พร้อมจ่าย ถึงมาก็ต้องจ่าย ไม่มีก็ต้องหาจ่าย สงบเงียบประเทศนี้ ประเทศที่มีความสงบ สงบบ่สงบก็เบิ่งเอาโลด สงบบ่ซั่นหมู่เจ้าว่า มีข่อยผู้เดียวย่างเพ่นพ่านอยู่นี่ <laughs> ชีวิต การใช้ชีวิตในบ้าน 5 วัน อยู่จั่งซี้ คนเฮามันไปไสบ่ได้ มันก็อึดอัดเด้ อยู่แต่หม่องเก่าแหม ในเฮือนนอกเฮือนแหม บ่มีหยัง โอ้โห ดีใจด้วย มีบิลจ่าย ดีใจด้วย มีบิลจ่าย สามบิลนะจ๊ะ สามบิลนะจ๊ะ มีบิลจ่ายมาสามบิลจ้า เลิศบ่คะ ค่อย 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 ก็ยุ่งเสีย ห้ามื้อแหม <laughs> เบื่อหน่าย ว่าเฮ็ดงาน ว่าบ่อยากเฮ็ดก็ไปเฮ็ดงานดีกว่าเด้อ จักสิเฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น สิย่างวน เดินวนไปวนมา โอ้ย บ่มีหยังมากไปกว่านี้ รอแค่วันสุดท้ายก็คืออีก 10 วันก็ได้ไปเฮ็ดงาน ไปรับลูก คันทันวันศุกร์หน้าเด้นี่ ก็ไปรับลูก เขาก็ย่างอ่างหิมะนี่แหละ บ่มีแนวอ่างแล้ว <coughs> ไม่มีอะไรอวดแล้วจ้า อวดหิมะนี่แหละ ในฟินแลนด์ก็มีแต่หิมะเลยค่ะ ไม่มีอะไรอวดมากไปกว่านี้แล้ว อยู่จั่งซี้ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เฮ้ย สั่งบ่ให้เขากักตัวเป็นเดือนเนาะ ข่อยแฮ่งสิเป็นหนักกว่านี้ ใช้ชีวิตจั่งซี้ บ่มีหยังหลากหลาย มันคือหิมะ เดินถอยหลัง ถอยหลัง ไม่เดินหน้าเหรอจ๊ะ เดินถอยหลังจ้า อุ้ย เว้าอยู่ผู้เดียวข่อย เว้าผิด เว้ากับโทรศัพท์ ดูจากหิมะหลังคานะคะ เห็นปะ เห็นไหม หลายบ่ ไม่เจอว่า พุ่นน่ะ มีคนมาเขียนรูปหัวใจไว้ให้พร้อม เฮ้ย อีก 10 วัน ว่าผิดปะฮะ อีก 9 วัน บ่ผิด อีก 9 มื้อ อีก 9 วัน โดนอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ โดนอยู่เด้ จักข่อยสิเข้าไปในเฮือนก็ซั่วสิค่ำสิมืดเนาะ นั่งเล่นหิมะนี่แหละ นั่งเล่นหิมะนี่แหละ ไม่เจ้าว่า โดนเด้ สิมาใช้ชีวิตจั่งซี้ ซั่วสิค่ำมื้อค่ำเว็น ไม่เจ้าว่าบ่ซั่น โอ้ย บ่ไหวเด้เนี่ย สบายดีฟินแลนด์ ใช้ชีวิตจั่งซี้ อีก 9 มื้อนับผิด อีก 9 วัน สบายอยู่ บ่ได้ไปไส แต่มันก็บ่ได้ดีดอกเป็นแบบนี้ อีก 9 วัน อุกอังมะนงมะโน เฮ้ย เนาะ เบื่อก็ต้องอยู่ เพราะว่าไปไหนไม่ได้ ให้อยู่บ้านซื่อๆ แต่ว่าให้ไปนั่นไปนี่ได้คะแนนได้ อันนี้กักโตเนาะ เขาก็ให้อยู่แต่นี่ ออกมาจ่ม จักสิเว้าหยัง อุกอังก็ได้อยู่ บ๊ายบาย